กัมพูชา ศูนย์กลางสแกมเมอร์โลกที่ทำให้ไทยเสียหายคุณรู้ไหมว่าปัญหาการหลอกลวงออนไลน์ในกัมพูชาไม่ใช่เรื่องของเพียงแค่ประเทศเดียว แต่เป็นวิกฤตที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างหนัก และที่น่ากังวลคือรัฐบาลไทยดูจะไม่ใส่ใจปัญหานี้เท่าที่ควร แต่ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญกับคุณ เพราะคนไทยเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของเครือข่ายสแกมเมอร์เหล่านี้ ซึ่งมีศูนย์การประกอบการอยู่ในกัมพูชา และมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และสังคมไทยอย่างรุนแรงทั้งนี้ขณะที่ประเทศอื่นๆ เช่นเกาหลีใต้จีน อเมริกาและอังกฤษกำลังร่วมมือกันแก้ไขปัญหา หานี้อย่างจริงจังรัฐบาลไทยกลับดูเหมือนจะปิดตาไปกับปัญหานี้ และนี่คือส่วนที่สำคัญที่สุด หากไม่มีการแก้ไขอย่างรวดเร็ว ปัญหานี้อาจทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการฟอกเงิน ของเครือข่ายสแกมเมอร์และส่งผลต่อชื่อเสียงของประเทศ ในระดับนานาชาติอย่างไรก็ตาม ยังมีเวลาให้รัฐบาลไทย แสดงความจริงจังในการแก้ไขปัญหานี้ โดยการร่วมมือกับประเทศอื่นๆ และดำเนินการอย่างเข้มงวดต่อเครือข่ายสแกมเมอร์แต่ถ้าไม่มีการกระทำอะไรผลลัพธ์อาจจะเป็นการสูญเสียความไว้วางใจ จากประชาชนและชาติต่างๆ อย่างไรก็ตาม ยังมีเวลาให้รัฐบาลไทยแสดงค่าความจริงจังในการแก้ไขปัญหานี้ โดยการร่วมมือกับประเทศอื่นๆ และดำเนินการอย่างเข้มงวดต่อเครือข่ายสแกมเมอร์ปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องของเพียงแค่รัฐบาลแต่เป็นเรื่องของทุกคนในประเทศไทย คุณคิดอย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่ารัฐบาลควรจัดการปัญหานี้เป็นวาระแห่งชาติ มาร่วมพูดคุยและแสดงความคิดเห็นกันเถอะ